สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับคำถามที่หลายคนไม่เคยนึกถึงมาก่อน ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์สูญเสียกับคนใกล้ชิดของเราจริงๆเนี่ย ถัดจากความวุ่นวายในเรื่องของพิธีกรรม ความโศกเศร้าความสูญเสียตรงนั้นแล้วเนี่ย เรื่องต่อมาที่เราจะต้องมาจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินทรัพย์สินมรดกนะคะ รวมไปถึงการดำเนินการเรื่องการรับผลประโยชน์ของผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของผลประโยชน์จากการทำประกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วอะค่ะว่าคนที่จากไปเนี่ยทำอะไรไว้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรง่ายๆจัดการตามระบบไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เราควรทำยังไงดีคะ เพราะว่าหากเราไม่ได้ไปยื่นเรื่องตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียสิทธิ์ หากทางบริษัทประกันไม่ได้รับแจ้งการเสียชีวิตของผู้เอาประกันนะคะ วันนี้ค่ะมาแนะนำกันในเรื่องของวิธีตรวจสอบกรมธรรม์ประกันชีวิตก่อน ข้อแรกเลยเนี่ยหากญาตินะคะทราบอยู่แล้วว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำอะไรไว้เนาะเราก็หาสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เตรียมเอกสารกรมธรรม์นะคะ แล้วก็ติดต่อบริษัทประกันไปเพื่อที่จะทำเรื่องขอเคลม ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางบริษัทประกันเนี่ยเขาเป็นผู้ดำเนินเรื่องเอง อย่างเช่นบริษัทประกันเนี่ยอาจจะได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลหรือสถานีตำรวจนะคะ เป็นไปได้ที่เขาอาจจะได้รับแจ้งก่อนเรานะคะ ทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะเช็คกรมธรรม์เช็คสถานะกรมธรรม์แล้วก็ติดต่อผู้รับประโยชน์ที่กรมธรรม์เล่มนั้นๆเนี่ยระบุไว้นะคะค่ะ แล้วก็ข้อสามนั่นก็คือญาติเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำประกันไว้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้สามารถที่จะยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบการทำประกันได้ที่คปภ.ทุกสาขาเลยนะคะ โดยใช้เอกสารนั่นก็คือใบมรณบัตร สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ยื่นคำร้อง แล้วก็สำเนาบัตรประจำประจำตัวประชาชนของผู้ที่ยื่นคำร้องนะคะ โดยทางคปภ.เนี่ยเขาก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดแน่ชัดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำไว้กับบริษัทประกันไหนบ้าง ซึ่งมันมีเยอะมากเลยนะคะ เมื่อได้ผลออกมาแล้วเนี่ยทางคปภ.นะคะเขาก็จะแจ้งกับผู้ที่ยื่นยื่นคำร้องไปเนี่ยว่าผู้เสียชีวิตอะมีประกันไหมที่ไหนมั่งนะคะ ทีนี้หากมีทายาทนะคะหรือผู้ยื่นคำร้องเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับบริษัทประกันเพื่อดำเนินการเคลมต่อไป ทีนี้ในอีกกรณีคือถ้าเกิดว่าใครที่ต้องพบเจอกับสถานการณ์เช่นคนใกล้ตัวหายสาบสูญหรือเสียชีวิตแต่ยังไม่พบศพอาจจะเป็นกรณีแบบเหมือนเรือล่มเครื่องบินตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลำดับขั้นตอนเนี่ยจะต้องเริ่มจากการแจ้งความสูญหายก่อนแล้วก็ต้องรอจนกว่าจะพบศพแต่ ถ้าเกิดว่าเวลาล่วงเลยไปนานกว่า สาม ปีแล้วเนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะพบเลยนะคะ ญาติก็สามารถที่จะทำเรื่องเคลมกับบริษัทประกันได้นะคะ ทีนี้เอกสารที่จะต้องใช้อะค่ะ ขั้นตอนในการทำการขอเคลมประกันตรงนี้เนี่ย เบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะมีการใช้สำเนามรณบัตร สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เอาประกันที่ประทับตาว่าตายนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน รวมถึงสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้รับประโยชน์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็กรมธรรม์ประกันชีวิต หากหาไม่เจอนะคะ เราก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ว่า ผู้เอาประกัน ผู้เอาประกันชื่อนี้ได้ทำประกันไว้กับบริษัทประกันนี้เลขกรมธรรม์อันนี้ซึ่งได้สูญหายไปนะคะ อันนี้เอาบันทึกประจำวันตรงนี้มาแทน แล้วก็สำเนาบันทึกประจำวันที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่เสียชีวิตจากสาเหตุอื่นๆนะคะ แล้วก็แบบฟอร์มเรียกร้องสินไหมมรณกรรมของแต่ละบริษัท ทีนี้ค่ะ ในรายละเอียดเอกสารที่ต้องใช้เนี่ย แต่ละบริษัทอาจจะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ ก็เป็นคำถามที่แบบว่า ไม่ได้อยากจะ ชวนถามเท่าไหร่ แต่วันนี้เป็นสิ่งที่มันจำเป็นแล้วเราก็ต้องรู้เนาะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ รู้ไว้ไม่เสียหาย เผื่อถ้าเกิดว่ามัน ถึงวันนั้นขึ้นมาจริงๆ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงหลังจากที่ผ่านพ้นความเศร้าโศกตรงนั้นไปแล้วนะคะ คลิปหน้านะคะก็จะมาพูดในเรื่องที่ฮอตฮิตมาก ไม่พูดไม่ได้ นั่นก็คือว่าช่วงนี้เอ๋เชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะได้รับวัคซีนโควิดกันมาบ้างแล้ว บางคนก็เพิ่งจะหนึ่งเข็ม บางคนครบสองเข็มไปแล้ว บางคนโอ้โหโชคดีมากจะบูสต์เข็มที่สามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีคนที่ไม่มีอาการข้างเคียงเลย โชคดีมาก หรือบางคนมีอาการข้างเคียง เล็กน้อยปานกลางมาก หรือที่น่าเสียใจนั้นก็คือบางคนจากไปนะคะ ทีเนี้ย ความสูญเสียตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเรียกร้องรับเงินเยียวยาอะไรได้ที่ไหนยังไง ต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆฟัง แล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ